สวัสดีครับทุกคนนะครับ และวันนี้เราก็อยู่กับผมนะครับผมแล้วก็ ไม่ได้อัดมาหลายวันมาอัดวันนี้ทีเดียวนะฮะก็เป็น วันที่3นะครับวันที่3ของการเรียนนะฮะ ก็วันที่3ของการวันที่3ของการเรียนเนี่ยเป็นวิชาของอาจารย์อะไรไม่รู้เนี่ย แต่ตรงกับคืออะไรไม่รู้อาจารย์ รู้แต่ไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับผม ก็กลัวอาจจะเสียหายอะไรพวกนี้นะครับ ก็เรียนสุดยอดนะครับเขาแบบ คือไงเขามีความรู้มากเลยนะครับ คือเขา ก็บอกประมาณว่า ไอทีทุกวันนี้มันคืออะไรอะไรพวกนี้นะมันก็คือการสื่อสารอะไรพวกนี้ใช่ไหมคือการสื่อสารการเก็บข้อมูลนะครับอันมหาศาลไว้ในหลายๆที่นะแล้วก็สามารถดึงมาใช้ได้อย่างง่ายสะดวกง่ายดายและสะดวก และเขาก็เล่าตั้งแต่แบบยุค ก็ตั้งแต่แบบกำเนิดโลกเลยนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่แบบชอบดูพวกสารคดีในการเกิดโลกอะไรพวกนี้นะฮะ ก็เลยชื่นชอบค่อนข้างที่จะชื่นชอบอาจารย์นี้ค่อนข้างมากนะครับ ชื่นชอบอาจารย์นี้ค่อนข้างมากนะครับผมเขาก็เล่าว่าตั้งแต่ไอ้วิวัฒนาการของโลกเนี่ยตั้งแต่ยุคอียิปต์เมื่อ 3,500 ปีที่แล้วเนี่ย เอาเข้าเรื่องเลยนะ ก็ ประมาณว่ายุคหินเนี่ยยุคหินก็จะมีการพ่นสีการเอาสีไปแปะแปะแปะเพื่อไอจะเรียกว่าฉันเคย มีม้าเท่านี้นะมีวัวเท่านี้นะมีหมูเท่านี้นะก็ไปแปะแปะแปะอะไรพวกนี้แปะที่ผนังนะครับเอาสีไปวาดรูปอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เขาก็เล่าว่าในยุคอียิปต์เมื่อ 3,000 ปี 3,500 ปีที่แล้วเนี่ย เขาได้ใช้ไอ เปปิรูส เปปิรูสนะครับมาทำเป็นกระดาษซึ่งไอตัวเปปิรูสเนี่ยผม มันทำมาจากไอพวกผลไม้อะไรพวกเนี้ย ใช่ป่าวไม่รู้นะ มันคืออะไรไม่รู้อ่ะมันคล้ายๆกระดาษเนี่ยเขาเรียกเปปิรูสนะครับ จำไม่ได้เลยสินะครับและต่อมาเนี่ยเปปิรูสมันทำจากเหี้ยอะไรนะลืมไปแล้วว่ะ แล้วต่อมานะครับเขาก็ได้ใช้เป็นก็วิวัฒนาการจากเปปิรูสเนี่ยกลายเป็น codex นะครับ codex นี่เขาเอาหนังสัตว์มานะหนังสัตว์มาแบบ แล้วเขาก็เอาวาดรูปลงในนั้นนะครับก็จะได้เป็นแบบเหมือนรูปภาพ ที่แบบเป็น เหมือนรูปภาพที่เป็นไอ ที่เป็นความเงาอ่ะเหมือนรูปภาพแล้วทำให้มีความเงานะครับ และต่อไปก็พัฒนาเป็นแบบเอามาเย็บติดกันติดกันนะครับเขาเรียกเลยกลายเป็นพาร์ทเมนต์อะไรพวกนี้ เป็นไปรูทนี่อะไรไม่รู้สักอย่างนะผ้าหรือเปล่าไม่รู้เอามาสานกันอะไรแบบนี้นะ และต่อมาก็กลายเป็น paper จนได้นะครับ อันนี้ผมจะเล่าถึงการกำเนิดกระดาษหรือสมุดที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ ต่อมาก็ยุคคศ105เนี่ยเริ่มมีการทำให้เป็นสมุดหนังสือเหมือนที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับผม ทำให้ โดยทำขึ้นนะครับที่แรกก็คือที่จีนนะครับผม ที่จีนก็หลักการทำงานของเขานะครับ ก็เขาก็จะเอาพวกซากผลไม้นะครับ อะไรต่างๆเนี่ยเอามาย่อยสลายให้ เอามาทุบๆๆอะไรบดละเอียดให้มันเหลือแต่ซากนะครับ แล้วก็ตากแห้ง จากนั้นก็รีดนะครับทำให้ได้เป็นแผ่นเรียบอะไรพวกนี้นะครับ คือนะครับตอนนั้นแหละ และต่อมาเนี่ยที่ผมจดมานะก็คือเจมส์วอตเนี่ยเป็นคนแรกเอาละคุณรู้จักเครื่องไอน้ำไหม คุณรู้ไหมว่าคุณรู้จักเครื่องยนต์ไอน้ำไหมอะไรพวกเนี้ย คือผมจะบอกก็คือว่าเจมส์วอตเนี่ยวอตหรืออะไรเจมส์วัตเนี่ย เจมส์วัตเนี่ยวัตหรือเจมส์วัตเนี่ย เป็นคนแรกนะครับ เจมส์วัตเป็นคนแรกที่ผลิตเครื่องจักรไอน้ำได้นะครับผม ก็เป็นเครื่องใหญ่ๆเลย แล้วก็ตั้งอยู่กลางห้องนั่นแหละ เป็นเครื่องจักรไอน้ำ แล้วจากนั้นเนี่ย ก็ได้มีคนเอาเครื่องจักรไอน้ำเนี่ยไปวิวัฒนาการเป็นอย่างอื่นนะครับ ไปดัดแปลงเป็นอย่างอื่น modify อะไรพวกนี้นะเป็นอย่างอื่นก็คือ เช่นรถไฟอะไรรถไฟไอน้ำหรือว่าเครื่องทอผ้าเครื่องจักรทอผ้าไอน้ำอะไรพวกนี้นะครับ จนทำและก็ทำให้เกิดสิ่งต่างๆมากมายนะครับที่มีเครื่องจักรไอน้ำ เป็นพลังงานนะครับมีเครื่องจักรไอน้ำเป็นเครื่องยนต์หรือว่าเป็นส่วนประกอบด้วยนะฮะ ซึ่งเขาเรียกยุคนั้นว่าเป็นยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับผม นะครับ ก็ถึงบอกไงครับ ก็เจมส์วัตเลย ถ้าเขาถามคุณว่าใครเป็น คนผลิตเครื่องจักรไอน้ำก็เจมส์วัตเนี่ย แล้ว ยุคอุตสาหกรรมเนี่ยเกิดได้ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิดได้เพราะใครก็คือเจมส์วัตนั่นแหละครับ ก็ที่ผมจดมาอีกนะครับ ก็คือแรกๆเลยนะครับ คนโบราณเนี่ยจะบันทึกข้อมูลลงผนังถ้ำอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อช่วยในการจดจำ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ช่วยในการจดจำช่วยในการบอกเล่าเรื่องราวให้ว่าช่วยในการอาจจะจองอาณาเขตด้วยแบบนี้นะครับ ก็ตอนแรกเลยครับ แล้วต่อมาเนี่ยพวกอียิปต์นะครับ ตอนแรกเนี่ยพวกคนโบราณเขาบันทึกลงบนผนังถ้ำใช่ไหมผนังถ้ำแล้วต่อมาเนี่ยเขาก็ พวกอียิปต์ก็ได้บันทึกลงบนกระดาษนะครับ กระดาษกากๆที่เรียกว่าเปปิลูสนะครับ เปเปลูสเปปีเปปิลูสนะครับเปปิลูส และจากนั้นต่อมาก็ นั่นแหละครับ คนจีนก็มาทำเอากากของผลไม้อะไรมารีดให้เรียบเนี่ยก็เลยกลายเป็นกระดาษสมุดอะไรพวกนี้นะครับผม นะครับ คือที่ผมจะเล่าก็คือว่า คนโบราณเนี่ยเขาบันทึกข้อมูล ลงผนังลงถ้ำลงอะไรนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาต้องการที่จะบันทึกข้อเพราะว่ามันมีข้อมูลที่เขาจำไม่ได้ไงบางทีมันมีวัวอยู่ตรงนี้10ตัวเงี้ยมีข้างหน้าอีก10ตัวเงี้ยมีนู่นอีก10ตัวเงี้ยเขาจำไม่ได้ไงเขาเลยจำตรงนี้ก่อน10ตัวมาเขียนว่าตรงนี้มี10ตัวนะเจอข้างหน้าอีก10ตัวกลับมาเขียนตรงนี้มีอีก10ตัวนะเจอข้างนู้นอีก10ตัวกลับมาเขียนตรงนี้อีก10ตัวนะ มันอาจจะไม่ใช่แค่วัวไงอาจจะมีช้างมีหมูมีม้ามีควายมีอะไรก็แล้วแต่ในบริเวณ100 เมตรตรงนี้เนี่ยมีกี่ตัวกี่ตัวเขาก็จะบันทึกลงในผนังถ้ำนะครับผม เนี่ยคือสาเหตุที่พวกคนป่าที่พวกคนโบราณเขาบันทึกนะครับและต่อมาเนี่ยพวกอียิปต์เนี่ยที่สาเหตุที่เขาบันทึก ลงกระดาษกากๆเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีแบบ เขาเรียกว่ามันมีคนงานเยอะไงเขาก็ต้องแบบจดไอ้บันทึกว่าเนี่ยคนงานคนนี้ทำไปได้เท่าไหร่นะ บันทึก ซื้อขายอะไรพวกนี้ส่งมากี่กิโลกี่กิโลอะไรกี่กิโลเนี่ยก็ได้บันทึกไว้นะครับก็เลยได้บันทึกลงสมุด นะเพื่อที่ง่ายต่อการจดจำนะครับการค้นหาหรือว่าอ้างอิงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับต่อมาปีคศ105เนี่ยจีนนะครับได้ผลิตกระดาษจีนได้ผลิตขึ้นมาได้ผลิตจีนเนี่ยได้คิดค้นกระดาษจริงๆขึ้นมาเลยกระดาษแบบใกล้เคียงกับความเป็นจริงในปัจจุบันมากที่สุดนะครับ ขึ้นมาเขาทำมาซึ่งมันทำมาจากกากผลไม้นะครับกากอะไรพวกนี้ พืชพันธุ์ธัญพืชอะไรพวกนี้ นะครับแล้วก็เอามาบดละเอียดแล้วทำให้เรียบนะครับมันก็เลยคล้ายอันนี้มากที่สุดสมุดมากที่สุดนะ แล้วเขาก็เขียนไปอันนี้สาเหตุก็เพราะว่าเขาต้องการทำเอามาบันทึกข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับ และทีนี้เนี่ย พอมาจนถึงยังไงเดียพอมาจนถึงไอ้ ถึงตอนที่เจมส์วัตต์เนี่ยเจมส์วัตต์เป็นคนคิดค้นเครื่องจักรไอน้ำเนี่ย ทำให้มีการเปลี่ยนทำให้เกิดยุคที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นหมายความว่ามีแต่โรงงานอุตสาหกรรมเยอะมากๆเลยเพราะว่า คือมันเหมือนกับว่าเรา ยังไงดีอ่ะเราได้เอาหัวใจของอุตสาหกรรมไป อุตสาหกรรมอ่ะคือมันเหมือนกับว่ามีคนนับ0ถึง1ได้แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นคนต่อไปที่จะนับเป็น 1.1 1.2 อะไรพวกนี้มันง่ายแล้วไง มันง่ายแล้วมันง่ายแล้ว คือมันธรรมดาจะบอกว่าไงดีอ่ะ คือมัน ก็ง่ายๆไงมันเหมือนกับมีคนเหมือนใครผมจำไม่ได้นะครับที่คนที่คิดค้น Microsoft เนี่ยมันเหมือนกับมีคนเนี่ยคิดค้น Microsoft ได้แล้วอย่างนี้ไง แล้วคนอื่นก็เขียนโปรแกรมขึ้นที่ Microsoft ขึ้นมันก็ง่ายแล้วไงอะไรพวกนี้แหละ ที่ผมจะบอกก็คือว่า เครื่องจักรอะไรต่างๆที่เกิดในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมน่ะล้วนมีไอเดียนะครับล้วนมีความคิดมาจากเครื่องจักรไอน้ำที่เจมส์วัตต์เป็นคนสร้างขึ้นมานะครับผมเจมส์วัตต์เลยได้ขึ้นชื่อว่าเป็น ผู้ที่ ปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ เขาคิดค้นแหล่งพลังงานขึ้นมาได้ปุ๊บ ละ และก็มีแบบนักประดิษฐ์ที่แบบ คิดค้นอย่างอื่นได้ด้วยอาจจะอันนี้คิดรถไฟฉันว่ามันน่าจะเอาไปทำเป็นรถไฟได้นะก็เอาไปใส่ อันนี้ฉันว่าน่าจะทำเป็นเครื่องจักรเครื่องทอผ้าได้นะเอาไปใส่ ฉันว่าจะทำเป็นอะไรก็ได้นะก็เอาไปใส่ก็แค่นี้นะครับทำให้มันมีอะไรรู้ไหม ในการที่มันมีเขาจะพูดว่าไงเนี่ยการที่มีเครื่องจักรเกิดขึ้นมากมายหรือว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายรอบตัวเราเนี่ย ทำให้มันมีข้อมูลมากมายครับ ทำให้มันมีข้อมูลที่เยอะมหาศาลมากมายจนหัวเราจำไม่ได้จนกระดาษเนี่ยจดไม่ได้ละจดได้แต่มันเยอะจนกระดาษมันรับไม่ไหวจนไม่มีใครจะเขียนมันมากเกินกว่าที่กระดาษแผ่นที่กระดาษมันมากเกินกว่าที่กระดาษเนี่ย จะบรรจุข้อมูลไว้นะครับผม และก็มันซับซ้อนเกินกว่าที่ ความสามารถของมนุษย์นะครับ จะเปลี่ยนแปลงถ่ายจะเปลี่ยนแปลง จะถ่ายทอดผ่านมือลงกระดาษได้นะครับมันยากมากๆดังนั้น จึงทำให้เกิดยุคไอทีขึ้นนะครับ จึงทำให้เกิดพวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ขึ้นนะครับผม เพื่อที่ว่าพวกไอทีพวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้มันจะได้บันทึกข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับ รวดเร็วแล้วก็ยังไงดีจะพูดว่าสุดยอดนะครับทำให้บันทึกอย่างรวดเร็วแล้วก็สุดยอดนะฮะ ก็อย่างเขียนแบบอะไรพวกนี้นะบันทึกเป็นคลิปเป็นอะไรเนี่ยก็จะง่ายแล้วนะผม แล้วเขาก็บอกอีกว่า ทำไมประเทศแถบเอเชียกับแถบยุโรปเนี่ย ถึงมีความเจริญแตกต่างกันนะครับ ก็คือแถบยุโรปอะไรพวกเนี้ยพวกคนอังกฤษอะไรพวกเนี้ยเขาเวลาเขาคิดค้นอะไรขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย เขาก็จะเผยแพร่สู่สาธารณชนเลย แต่มีข้อแม้นะครับว่าการเผยแพร่เนี่ย และคนที่จะเอาไปทำเนี่ยก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยว่าเป็นคนทำอะไรพวกนี้นะสมมติผมคิด อย่างเจมส์วัตต์มันคิดเครื่องจักรไอน้ำได้ใช่ไหมเจมส์วัตต์ก็เอาข้อมูลไปเผยแพร่เลยแต่ว่าถ้าคุณจะเอาไปใช้เนี่ยคุณก็ต้องถ้าคุณจะเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์หรือว่าเอาไปขายไปแล้วเนี่ย ไม่ได้นะคุณต้องอ้างอิงชื่อเขานะคุณจะไปแอบอ้างเป็นของคุณเองไม่ได้นะครับอะไรพวกเนี้ยคือนี่ไงคือเขาจดลิขสิทธิ์เลยแต่ว่าคนไทยครับหรือว่าคนเอเชียครับคนจีนอะไรพวกนี้นะครับเวลาเขาคิดสูตรก๋วยเตี๋ยวสูตรมาม่าสูตรอะไรได้เนี่ย หรือว่าสูตรอะไรเจ๋งๆเนี่ยเขาจะไม่เผยแพร่ครับเขาจะเก็บให้รุ่นลูกหลานอะไรพวกนี้นะครับเก็บให้รุ่นสู่รุ่นลูกหลานอะไรพวกนี้และทีนี้เนี่ยถ้าลูกหลานไม่สืบต่ออะไรจะทำยังไงความรู้ก็ต้องตายไปกับคนที่คิดค้นใช่ไหมครับตายไปกับพ่อเขาอะไรพวกนี้นะครับผม มันก็เลยทำให้อะไรรู้ไหมครับความหายครับไม่มีความรู้แทนที่จะ สุดยอดกลายเป็นสุดยอดกลายเป็นที่น่าจดจำกลายเป็นไม่มีใครรู้จักครับตายครับจบครับ นะฮะก็ตามนี้นะครับก็งกนะฮะก็ประมาณว่างกนั่นแหละครับก็นะครับผม ทีนี้เนี่ย ก็เลยเป็นสาเหตุให้ คนยุโรปมีอะไรที่บรรเจิดมากๆออกมาโชว์เราตลอดนะครับ แล้วมีอะไร Say hi easy แล้วก็ ตำส้มที่เราเห็นกันนี่นะครับผม มันเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานนะครับตำส้มที่เราเห็นทุกๆวันเนี่ย ซึ่ง100 กว่าปีนี่เองนะครับอาจารย์เป็นคนบอกนะครับมะละกอเนี่ยไม่ใช่ของไทยนะมะละกอที่เราเอามากินเนี่ยไม่ใช่ของไทยนะครับ แต่ว่ามันขนมาจากที่ไหนไม่รู้แต่มันผ่านช่องเขาที่เรียกว่ามาลากะ และมันอาจเป็นสาเหตุทำไมตาไม่เท่ากันและ ทำไมตาไม่เท่ากันและมันอาจเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมมันชื่อมะละกอนะครับผม คือคนไทยอาจจะ รับเจ้าตัวมะละกอเนี่ยมาจากที่ไหนไม่รู้แต่คนที่ไหนไม่รู้เนี่ยก็พูดว่าเอาไม่ได้ที่มาเรื่องมาเจอมาจะเรื่องมาแล้วมะละกะ คนไทยฟังได้ว่ามะละกอมะละกะมะละกะอย่างไงแต่จริงๆมะละกะนี่มันคือเป็นทางผ่านของเนี่ยครับผลไม้ชนิดนี้ ต่อมานะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในยุคโลกาภิวัตน์นะเราอยู่เป็นยุคที่แบบว่าอะไรก็สุดยอดนะครับผม มีคอมพิวเตอร์ที่จะทำให้ เป็นยุคที่มีคอมพิวเตอร์นะครับที่จะทำให้ ไม่ตายก็ไม่เท่ากันวะ เป็นยุคที่มีคอมพิวเตอร์ที่จะทำให้ในการสุดยอดนะครับ คอมพิวเตอร์สามารถทำอะไรได้เยอะอ่ะ แต่ยุคก่อนๆเราเนี่ยเราต้องกดเพื่อให้คอมพิวเตอร์มันทำไงแต่ยุคนี้เราไม่ต้องไปกดอะไรละให้คอมพิวเตอร์ทำเองแม่งหมดเลยอะไรพวกนี้นะครับ เอาละครับแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการบ้านนะครับการบ้านเนี่ยเขาไปให้ไปหาว่า คำถามเนี่ย Google คืออะไรนะ Google คืออะไร เขาก็ได้ไปถามเขาให้ถามว่า Google คืออะไรอย่างนี้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะปิดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ผมจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งว่า Google คืออะไรนะครับถ้ายังไงเนี่ยให้คุณ กดตรงลิงก์ข้างบนนี้เลยครับ ที่มันจะขึ้นอยู่แถวๆนี้นะ หรือไม่นะครับก็ให้คุณ หาดูในเนี่ย ในช่อง YouTube ผมก็ได้ว่าผมจะพิมพ์ชื่อว่าGoogle คืออะไรแค่นี้นะครับผม มาจากไหนอะไรนี้เกิดได้อะไรยังไงนะครับผมเอาล่ะ งั้นคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ